Que yo te invito al voy, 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 voy.
สวัสดีครับสวัสดีคุณที่รักทุกท่านนะครับ และชั่วโมงนี้อยู่กับพวกเราชมรมรักช้างนั่นนายครับ ขอเชิญทุกท่านเนี่ยร่วมงานมหกรรมเครื่องเสียงติดรถยนต์เพื่อการกุศลครับผม
Y déjate llevar, yo te voy a enamorar. La música no para de sonar. Aquí yo te encontré contigo.
ยังไงพบกับพวกเราแน่นอนนะครับในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะครับตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปครับผม เชิบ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  ยาวไปยาวไป นี่คืองานเพื่อการกุศลนะครับหารายได้เนี่ย สมทบทุนในโครงการเติมเต็มให้น้องช้างเผือกเมืองมุกดาหารนะครับณโรงเรียนบ้านปงเปื่อยจังหวัดมุกดาหารครับผม
En el baile, siento como el ritmo y calor van a conquistarte. Un bello romance, si me das un chance, baby, serás mía.
รับบริจาคอุปกรณ์การกีฬานะครับสื่อการเรียนการสอนทุกชนิดเลยนะครับผม เรียนเชิญร้านเครื่องเสียงทุกร้านนะครับ ชมรมรถพลังเสียงทุกค่ายนะครับมาร่วมโชว์ด้วยกันนะครับ รายได้ทั้งหมดเราจะทำบุญร่วมกันนะครับผม เก็บค่าโชว์รถเนี่ยคันละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ได้ทั้งความมันนะครับได้ทั้งบุญนะครับ เราพบกันแน่นอนนะครับบริเวณลานจอดรถด้านหลังตลาดเสริมสุขบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เรียนเชิญหนุ่มหล่อสาวสวยนะครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม มาชมรถพลังเสียง